โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยคือที่ประชุมครม.เนี่ยเคาะมาแล้วว่าจะมีเงินเยียวยาให้กับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะฮะ 3,000 กว่าล้านนะครับแล้วก็วันนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยโดยคุณชัยวัฒน์ จุนธีรพงศ์อธิบดีกรมป้องกันนะครับเป็นประธานการประชุมแล้วก็ชี้แจงกฎกติกาโดยละเอียดจังหวัดที่ถูกน้ำท่วมทั้งหมดท่านผู้ชมฮะ ที่จะได้รับเงินเยียวยามี57จังหวัดเป็นจังหวัดที่ต้องประกาศว่า เป็นพื้นที่ประสบสาธารณภัย นะครับเป็นพื้นที่ที่ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน57จังหวัด ก็เหลืออีก20จังหวัดที่รอดนอกนั้นโดนหมด
เออ
นะครับมีตั้งแต่ เชียงใหม่เชียงรายยันภาคกลางไปภาคอีสานโดนหมดท่านผู้ชมฮะอ่างทองก็มีหนองบัวลำพูลำปางนี่มีแน่นอนพิษณุโลกนครพนมจันทบุรีฉะเชิงเทรามีหมดทั้งหมด 338,391 ครัวเรือนนี่เป็นรายจังหวัดท่านผู้ชมฮะ เรียงตั้งแต่อักษรกอไก่ไปเลยฮะ เห็นไหมฮะ นครสวรรค์พิจิตรพิษณุโลกภูเก็ต บึงกาฬน่านโดนอยู่แล้วพระนครศรีอยุธยานี่ก็โอ้โหจังหวัดประจำเลย เห็นไหมฮะ 338,391 ครัวเรือนซึ่ง ก็จะแบ่งเป็นกรณีกรณีไปย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะบ้านถูกน้ำท่วมตั้งแต่1วัน หรือ24ชั่วโมงแต่ไม่เกิน7วันนะครับทรัพย์สินเสียหาย แล้วก็รวมถึงกรณีน้ำท่วมขังติดต่อกันเกิน7วันแต่ไม่เกิน30วันตรงนี้ได้รับไปบ้านละ 5,000 บาท นะ 5,000 บาทนะฮะ 2บ้านที่อยู่อาศัย ถูกน้ำท่วมเกิน30วันแต่ไม่เกิน60วันไม่เกิน2เดือนฮะ รับไป
อืม
7,000 แล้วก็3สุดท้ายนั่นแหละฮะท่านผู้ชมฮะบ้านที่อยู่อาศัย ถูกน้ำท่วมนะฮะ เกิน60วัน ให้ความช่วยเหลือครัวเรือนละ 9,000 นะฮะเห็นไหม ก็คือต่ำสุด 5,000 สูงสุด
อืม
9,000
อืม
9,000 ก็คือคุณต้องแน่ใจว่าบ้านคุณถูกน้ำท่วมเกิน2เดือนนะ
อืมอืม
และจะแน่ใจได้ยังไงก็ต้อง มีหนังสือรับรองผู้ประสบภัยที่ออกโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นออกให้และต้องผ่านการประชาคมหมู่บ้านของแต่ละพื้นที่ที่ประสบสาธารณภัยก็คือผู้ใหญ่บ้าน
อืม
ต้องเซ็น
อืม
นะคือเขต องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเซ็นก่อน
อืม
และผู้ใหญ่บ้านเซ็นนะถ้าเป็นกรุงเทพก็ ที่ว่าการเขตผอ.เขต
สำนักงานเขตอ่ะ
ใช่เซ็น และต้องผ่านการตรวจสอบยืนยันข้อมูลจากคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติระดับอำเภอนะฮะแล้วก็คณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติระดับจังหวัด ขั้นตอนการดำเนินงานนั้นให้อำเภอแต่งตั้งคณะทำงานไปตรวจสอบข้อมูลประจำหมู่บ้านที่ประสบภัยนะครับ แล้วก็2ช่องทางที่จะได้รับเงิน มีทั้ง onsite และออนไลน์ onsite ก็คือ คุณน่ะไปที่เขตเอง
อืม
ไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยตัวเองออนไลน์ก็ยื่นคำร้อง และติดตามสถานะผ่านเว็บไซต์ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
อ๋อ
นี่ฮะท่านผู้ชมฮะต้องมีแบบนี้นะฮะจึงจะได้นะฮะ ไม่งั้นเราไม่รู้ว่าโอ้โหใครเป็นใครเลย
แต่ว่า แต่นี่เขาวิจารณ์กันว่ามันน้อยนะ
น้อย
จะมีสักกี่คนที่ได้ถึง 9,000 แต่ส่วนมากได้ 5,000 แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมเจอแบบเชียงรายเนี่ยโทษนะ 5,000 เนี่ยทำอะไรแทบไม่ได้นะ
โอ้โหใช่
โอ้โหไม่พอ
ต้องหลักหมื่นจริงนะ
ใช่
ต้องหลักหมื่น
อันเนี้ยควรจะเพิ่ม นะควรจะเพิ่ม
ไม่ทันแล้ว
แล้วก็ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยโดยอธิบดีชัยวัฒน์อีกเช่นกันนะครับวันนี้พูดถึงความคืบหน้าในการแจ้งเตือนภัยทางมือถือแบบ SMS หรือว่า เป็นข้อความสั้น ทางปภ.เนี่ยเขาร่วมกับกสทช.กระทรวงดิจิทัลกรมอุตุสำนักงานทรัพยากรน้ำสถาบันสารสนเทศแล้วก็ค่ายมือถือต่างๆไม่ว่าจะเป็น AIS True แล้วก็บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ เขาจะวางแนวทางการส่งข้อความแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าผ่านทางมือถือในรูปแบบของ SMS นี่นะฮะเพื่อให้เตรียมรับมือกับสถานการณ์น้ำการแจ้งเตือนทาง SMS จะแบ่งเป็น2รูปแบบก็คือแจ้งเตือนภัยล่วงหน้า 12-24 ชั่วโมงนะฮะแล้วก็การแจ้งเตือนภัยแบบฉุกเฉิน 6-12 ชั่วโมง ผ่านทาง SMS นะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้พร้อมดำเนินการแล้วนะครับหากมีสถานการณ์ภัยที่เป็นไปตามเกณฑ์การแจ้งเตือนนะปภ.ก็กำหนดรูปแบบและข้อความแจ้งเตือนครบทุกมิติ ทั้งวันเวลาสถานที่ระดับความรุนแรงและการปฏิบัติตัวเพื่อให้ปลอดภัย นี่นะฮะแล้วก็ขอความร่วมมือจากค่ายมือถือช่วยกันส่ง คือข้อมูลเนี่ยจะมาจากปภ.นะปภ.แล้วก็จะมีหมดวันเวลาสถานที่ระดับความรุนแรง นะฮะแล้วก็ต้องทำตัวยังไงบ้างฉะนั้นอย่าไปกังวลเขาบอกก่อนตอนนี้เนี่ยนะฮะ ยังไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นข้อความจากมิจฉาชีพเพราะนี้เป็นการแจ้งเตือนภัย
ไม่ต้องให้คุณลิงก์เรื่องอะไรอ่านอย่างเดียว
อ่านอย่างเดียวพอ
ความจริงอ่ะควรจะทำตั้งนานแล้วจริงๆนะ
ใช่ ใช่
จริงๆอ่ะควรจะทำต้องนานแล้วนะ
ใช่ เพราะตอนนี้มันไปหลายที่เลย นี่นะฮะก็จะมี2รูปแบบนะครับ
เอาล่ะท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาติดตามข่าวกันพรุ่งนี้วันสำคัญนะฮะ25 กันยายนนะสำหรับกลุ่มเปราะบาง
ครับ
วันนี้ฟังท่านจุลพันธ์รัฐมนตรีช่วยคลังก็บอกว่า พรุ่งนี้จะมีคนได้รับเงินหมื่นนะครับ ประมาณ3 ล้านคน ที่ลงท้ายด้วยเลข0ก่อนใช่ไหม พรุ่งนี้25 กันยา
ใช่
จะได้3 ล้านคน นะและจะเริ่ม คือเวลาอย่างเป็นทางการอีก9 โมงเช้าพรุ่งนี้ แต่ว่าหลังเที่ยงคืนคืนนี้ บางคนก็จะได้ละ ก็จะโอนเข้าไปละ
อ๋อ
หลังเที่ยงคืนเอาเป้งเลย25 กันยายนปุ๊บได้รับเลยแต่ก็อย่าไปคาดหวังว่าทั้ง3
ใช่
ล้านคนจะได้รับหลังเที่ยงคืนนะก็คือนอนหลับได้วันนี้ไม่ใช่แบบรอ เดี๋ยวรอเลย
ไปยืนรอหน้าตู้ ATM เลย
<laughs> ไม่ขนาดไม่ต้องขนาดนั้น <laughs> เดี๋ยวรอเลยเดี๋ยวรอเที่ยงคืนพอเที่ยงคืนปุ๊บตรวจเลย ทำไมยังไม่ได้อะ ก็ไม่ต้องขนาดนั้น คือคงจะไม่ได้ทั้งหมดนะเพราะคุณจุลพันธ์ใช้คำว่า จะเริ่มนะจะเริ่มเที่ยงคืน นะเป็นต้นไป แต่ก็คงจะไม่ทั้งหมดแหละนะคงจะไม่ทั้งหมดก็ใจเย็นๆพรุ่งนี้คอยดูกัน
ใช่ ใช่
นะ
ล็อตนี้จะเป็นผู้พิการ กับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการของรัฐผูกกับบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วยศูนย์
ใช่ใช่บัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วย0นะคนที่ลงท้ายด้วย1 2 3รอคิวต่อไปใช่ไหม26ใช่ไหม
รอคิวต่อไป ใช่
ใจเย็นๆรอเป็นงวดๆมันห่างกันเพียงแค่1วันเนี่ย ใช่ไหม
ครับ
ก็ติดตามดูวันพรุ่งนี้นะฮะ
ครับ
สำหรับค่ำคืนนี้เล่าข่าวข้นเราลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ